สบายดีพี่น้องปรอภัยที่ติดตามบุญยูชาแนลอยู่เนาะวันนี้บุญยูยืนอยู่ที่ถนนทาเดือเนาะจะเป็นจุดที่หลักสิบซี่และกางที่เห่าเฮ็นโยงค้างนี่ก็จะเป็นโรงงานเบียร์พี่น้องเนาะโอเคสั้นเพื่ออย่างไรเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนาะไปเบิ้งเนาะไปเบิ้งไปเบิ้งสถานที่มีเบิ้งออมแอมนี่แหละแต่โบสะมารศเขาไปได้ไหนหรอกเนาะเราไปตีย่างเขาไปเบิ้องราคาท่าหลายคนที่ติดตามบุญยูได้เฮ็นกันเนาะโอเคเราไปกันเลย ถ่ายพี่น้องเด้ออ่าภาพได้เสียงสตรีนดีบ่เนาะพี่น้องเนาะมีหลายคนบอกว่าหลังจากที่ค่อยได้ติดตาม,มาวิญญาณแล้วค่อยรู้สึกว่าค่อยได้เฮ็ดไล่บอลไล่ที่ว่าสิ่งเด็ดก็คือจังเส้นมือนี้เนาะมือนี้วิญญาณได้พาทุกคนมาเลาะเบิง่งโรงงานเบียร์นี่แหละเฮ้นาะ ยอดเลยถ้าเขายืนอยู่จุดนี้เนาะจุดนี้มันจะมาแต่น้องไห้เนาะซาลาขำแล้วขี้เป็นท่านุนท่าเดือเรียบอันนี้เรียบแขมข้องเนาะก็จะเอิ้นท่านุนท่าเดือไปทางท่านาแรงพอดิทางคุณนะ,อ,ะอันนี้อองหอบริเวณน,นี้ก็จะเป็นะจะเป็นหลังหลังเบียร์นานนี้เนาะอ,อยู่ปลาข้าวเบบนี้ <laughs> 3ร6 0องศาให้พี่น้องได้เห็นกันเลยรู้สึกวา่าอากาศปดปุ้งเนี่ยพี่น้องวันนี้เนาะอ่าวิญญาณมาเริ่มถ่ายภาพ UTE อ่าถ่ายภาพยู่ทางด้านหนะนะน้าเนานะทางด้านหน้าก็้รงงานเบียร์เลยอ่เป็นอย่างไรพี่น้องของติดตามเบิง้งหรือว่าผู้ใดที่เคยมาเห็นแล้วแต่เข้ามาเบิ้งวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์ แล้วคนะอมเมนต์ลิ้นนำบุญโยพร้อมอย่าลืมนะพูดใดทีเข้ามาแล้วอย่างบนทันได้กดติดตามบุญโยนะอ่าฝากกดติดตามบุญโยเดอ <c oughs> ให้เราพี่นอนะ้องเนาะโรงงานเบียร์จะเป็นยูยูโซนนี้จะเป็นโตโตผลิตเนาะยู่ห่างค้างนั้นเห็นเขาจะเอารถมามาตั้งเอาขี้เบียร์ก่อนเออเอาเอารถมาตั้งเอาขี้เบียร์กับชมงนขี้เบียร์นี่ที่เอารถไปคน้นไปทิ้มเนาะ อันนี้เโาเข้ามาแบบบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกเข้าเมืองนะเป็นว่าเนาะอากาศอากัตวันนี้เหาสึกว่าป๊อตป้งดีพี่น้องน้องทองปลาป๊อตป้งดีเลยวันนี้ผูยิยูภูมิใจไล่เราที่จะพาทุกคนไปฮูกับสถานที่ตัางพวกูงงานเบียร์เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ พี่น้องอันนี้อยู่ตอนน้าเลยสุดยอดใหญ่ีหลยง,งานเบีย้ยนี่ตังอยู่ถน่นท่าเรือเนาะหลักสิบสี่เมืองฮาร์ดใสาฟองนะขหล่วงเวียงจันทร์พี่น้องเอดอด้อโยคิดว่าภาพน่าจะงามดีเนาะ อันนี้จะเป็นทางเขา้าเห็น่บริษัทเบียร์ลาาจำกัดอ่าทีนีฮ้ฮะเขาไปจะเป็นเขาในาทางตัวเมืองจะไปทางนี้ได้พี่น้องเนาะยินดีตอนฮับส่นคะรว่วงเวียงจันทร์ นี่ก็จะเป็นตัวหน้าทางเขาเลยพี่น,น้องเนาะบริษัทเบียราวอขอบใจทุกคน,นที่ติดตามบุญโยดยดีตลอดมาอ่ลววาล้ว่าว่างว่างว่าหลายคนที่ติดตามบุญโยนี้ก็จะได้ความสุขเนาะจะได้ความสุขไปนำกัน <c oughs> <laughs> ถ้าเขาขี่รถเขาไปค้างฮะเนาะมันจะมีถังเขาอยู่ฮะเขาไปเขาจะเห็นด้านล่างข้องรงงานเบียร์เลยวันซะอ่าบุญยุกก็ได้เพียงนำเสนออยู่ถังน้าอมหอบเนาะอมหอบนี้ให้ท่านได้ติดตามเบิ้องอันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดในวันที่มื้อนี้จะเป็นวันที่อะไรพี่น้องกูยัดเบิ่งวันที่แป๊บนึง ลืมวันที่ไปล้วดิวันที่เกา้มา,เเกามิทุนาเนาะวันที่เก้ามิทุนาซ่องผ่านสาวซ่องตัวนี้ได้เขาจะเอาอาจะมีข่างเขาบนหลังเบียพุ่นพี่น้องวินบอกไอกไกล ขอบใจทุกคนนเาะการนำเสนอวิดีโอเกี่ยวกับที่ตั้งนอลระกาบรรยากาศอมหอม์เพื่องานเบียร์ที่ปุยไดลนำเสนอเกือบสิประมาณนั้นแตะนั้นผู้ใดที่เข้ามาแล้วเนาะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือว่ายังบ่ันได้กดคอมเมนต์แยกต่างต่างหรือว่ายังบ่ันได้กดติดตามสามารถกดติดตามปุยยูชาแนลได้เดียวปุยจะไปอัปเดตสารพินที่อื่นๆในห้านไลายทานได้ติดตามครับเพื่อับสมเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ปุยเข้างานจบลงแค่นี้เอาไว้อกันนะเจอกันใหม่เนาะ Ok, khóc cháy, bye bye À, sắp rồi, không chịu không xa, không ngàn bây giờ à? Ok